เช้าวันใหม่ วันนี้ว่าจะทำรายวันเป็นอะไรเนี่ย อัพชุดลงมิล่าคาวต่อ อัพชุดหรูหรา หลังจากเมื่อวานที่อัพผิดไป ปรับแต่ง เมื่อวานผมเผลอไปอัพไอ้ทรงผมที่เป็นสี่ดาวเนี่ย แล้วผมไม่ทันเห็นว่ามีทรงผมห้าดาว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้าค่อยอัพไอ้ทรงผมนี่ผ่านไปแล้วกัน ไปอัพเสื้อก่อน โอเค ใช้ สองพันห้า สองพันหกเลยไหม ไป ทำรายวัน มิติยกระดับ สองพันหกลบ ยี่สิบหกลบยี่ เฮ้ย ยี่สิบหกลบสิบเอ็ด เป็นสิบห้า ใช่ไหม เดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อน โอเค ไม่พอต้องเอาอีกหนึ่งรอบ ก็ฟอง ฟองใช้เท่าไหร่ หกพันสอง ไม่พอมั้งวันนี้ นี่ราคาเหลืออีกกี่วันเนี่ย เข้าใน เข้าดูในนี้ไม่ได้ วันนี้ได้แค่พันห้า อืม หกพันสอง กี่วันได้เนี่ย ก็เมื่อกี้จะดูมิราคาว เหลืออีกประมาณเจ็ดวันแปดวัน ผมจะอัพชุดครบไหมเนี่ย มาทำอันอื่นก่อนไหม ผมมีชุดเซ็กซี่หรือเปล่าเถอะ มี ผมมีชุดเซ็กซี่ งั้นประกวดมิราคาวอันอื่นก่อน ชั้นนี้ผ่านไปก่อน ชั้น ชั้นที่สี่ ข้ามไปห้าก่อน <laughs> ผ่านแค่นี้ อ่อนหวาน ไอแพดก่อนหน้ามันเขียนว่าหวานแหววใช่ไหมผมจำได้ ผมอัพแค่เวลเจ็ดเองอะ ใส่ๆไปแล้วกัน ถ้าไม่ผ่านก็ ว่ากัน โอ้โห สองแท็ก หรูหราเซ็กซี่ โอ้โห ไม่ผ่านละ <laughs> ทำมาได้กี่ชั้น ได้หกชั้น ไม่เป็นไร รู้สึกว่ามันยากกว่า ไอ้เขาเรียกอะไรซีซั่นเหรอ ยากกว่ารอบที่แล้วหรือเปล่า เรียกเป็นรอบแล้วกัน ไม่รู้ว่าเรียกอะไร ระยะ <laughs> ไม่มีคำศัพท์เรียก เอาเวลอัพแล้วนี่ เวทนี้ปลดล็อกพรุ่งนี้ใช่ไหม โอเคปลดล็อกพรุ่งนี้ เราจะได้ปลดล็อกอันอื่นด้วย พวก quest นี้ มันติดไอ้นี่ ติด quest ที่ต้องรอปลดล็อกวันพรุ่งนี้ ไปเดี๋ยวคลิปหน้าทำ quest หลักนี้ต่อ สถานีปูนปูน ปริศนาสถานีปูนปูน ออกยังไง โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ